ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับแม่ญิงตังภาคอีสานเนาะว่า มีผลกระทบทางแม่น้ำโขงอันมีอะหยังพ่องอะเจ้า ภาคเหนือนี่ก็จะมีอยู่ที่ว่า เมื่อแต่ก่อนนั้นเคยหาปลาได้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้อะหาจะบ่ได้เลยเจ้า
แต่ก่อนนี้หาปูหาปลาปลูกผักริมตลิ่งเนี่ยโอ้พอได้เลี้ยงชีวิตครอบครัวได้
ก็ขอ
แต่เดี๋ยวเนี้ในชีวิตครอบครัวก็ลำบากมากอยู่แต่ต้องไปใช้ชีวิตที่ว่าต้องออกไปทำมาหากินรับจ้างตังนอก แต่แต่ก่อนเนี่ยจะรับจ้างตังนอกเนี่ยบ่ค่อยจะมีจะต้องหาปูหาปลาริมน้ำโขงเนี่ยมาใช้ชีวิตในครอบครัวพอได้ขึ้นได้ขายพอได้เลี้ยงครอบครัวได้ ตังอีสานเนี่ยเป็นจะใดพ่องเจ้า จะเหมือนตังเหนือนี่ก็คะ
สายน้ำของของเราไม่ใช่ของใคร สายน้ำไหลชีวิตคนก็คงไหลตาม วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะโหดร้ายหรือสวยงาม อยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเอง อยากเก็บดวงตะวันยามเช้าให้เป็นอย่างนี้ทุกๆวัน เก็บรักและความผูกพันเอาไว้